เพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโว่ไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ ทีมเยือน Ratchaburi ครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับมาในชุดสีเขียวนะครับ มีจักรพันธ์มา ร่วมแจมด้วยครับเดี๋ยวดูว่าใครครับเป็นซีดีเบ้ครับเปิดมาลูกนี้แล้วได้โหม่งเต็มๆเลยแล้วโอ้โห super save เลยครับ โอ้นนท์ม่วงงามครับปัดออกไปได้
ทีมชาติมาเลเซียนะครับเสริมมาโอ้โหแล้วดูหม่งลงพื้นด้วยครับ แต่ว่านนท์นี่ก็ไวทายาทเหมือนกันครับจังหวะนี้ ดูครับพุ่งไปเซฟได้ครับ
ซิโซโก้หม่งทิ้งออกมาอีกทีครับ หนุนมาด้านข้างติดมามองลวินแต่ว่ากระชากลูกนี้โดนขวางแล้วได้ฟาวล์ครับ
อืมจังหวะนี้เป็นสราวุธอินแป้นนะครับไปเสียฟ้าโอ้โหแล้ว
ดูครับว่าจะเป็นใครเป็นจักรพันธ์ปั่นมาแต่ว่านนท์ยังชกออกไปได้ครับสองเซฟแล้วครับเกมนี้
ทางได้ถูกครับแล้วก็พุ่งไปทันนะครับ ลูกลักษณะแบบนี้เมื่อวานนี่ชินภัทรลีอ่อยิงอย่างสวยเลยนะครับฟรีคิกแบบนี้นะครับ
ปฐมชัยทำได้ดีแต่ว่าโดนความใหญ่ของออสมันเบียดมาได้ครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวหยุดเกมไปก่อนครับได้ฟาวครับลำพูน
เกมนี้ค่อนข้างจะหยุดบ่อยเลยนะครับอนันต์ยอดสังวานนี่พยายามจะขอใบเหลืองครับ
เจษฎากรครับทุ่มเข้ามาจะพลิกเล่นไม่ได้ครับลูก้าเสียให้กับ Ratchaburi แล้วครับ จะโตขึ้นมา โดนเสียบจังหวะนี้ ผู้ตัดสินเป่าฟาวแล้ววิ่งมาเลยพร้อมใบเหลืองครับ โมฮัมหมัดออสมานอาครับชิงจังหวะเล่นเร็วมาแล้วหลุดต่อยหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ยิงเบาไปหน่อยครับมองมองระวินโอ้เราต้องชมคนนี้เลยครับซาฟาวี
Ratchaburi พยายามประท้วงโอ้โหเหลี่ยมนี้นี่ ไม่ชัดเลยครับแต่ว่าก็เล่นไว้ก่อนนะครับถูกแล้วครับมอง
ไหลเข้าในมาของ Ratchaburi ไม่ดีอีกแล้วครับ โอ้แล้วเสียฟาวเลยครับต้องระวังเลยครับ
ต้องใจเย็นเลยนะครับปฐมชัย
โอ้โห ปฐมชัยโดนใบเหลืองอยู่แล้วครับจังหวะเข้าสกัดของปฐมชัย
มันก็ทั้งบอลทั้งคนเลยครับ คาบลูกคาบดอกโดนบอลนะครับแต่ว่าก็ไปเกี่ยวขาด้วยครับ
แล้วนี่เลยครับผู้ตัดสิน ใบเหลืองที่สองของปฐมชัยเสือสกุลครับกลายเป็นใบแดงไปครับครึ่งแรกมีไปสอง super save นะครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับ เจ้าบ้าน Lamphun Warriors เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ ก็ขึงเกมรุกอยู่ครับเจ้าบ้านลำพูนแล้วไปลื่นอีกครับอาครับอันโตนิโอเสียหลักไปสวนขึ้นมาคนเดียวโดนเตะเลยครับโอ้โหกลิ้งเป็นขนุนเลยครับ แล้วผู้ตัดสินวิ่งมาชักใบเหลืองนี่ผู้เล่น Ratchaburi บอกใบเหลืองไม่พอครับจังหวะนี้อยากได้ใบแดง มิก้าชูนวลศรีก็รอมอบตัวอยู่ครับ
โอ้โหซัมโฟวี่นี่กิ้งไปสามตลบแล้วนะครับ
เดินมาแบบนี้ ยังไงครับคุณสหภพศรีบุญลือ เรียกมาแล้วครับ ถ้าชักใบเหลืองออกมานี่คือ น่าจะ ยกเลิกใบเหลืองครับแล้วกระเป๋ากางเกงแบบนี้ก็กลายเป็นใบแดงเลยครับโอ้โหมิก้าชูนวลศรี โดนใบแดงไล่ออกไปครับ ซีดิเบ้โอ้โหเอาบอลเล่นต่อได้เปรียบเลยครับ อยู่ทางด้านข้างแล้วจะหลอก มีเจษฎากรขวางอยู่คือหลังมาจักรพันธ์ได้คอร์สเน่งเน่งมงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับปาร์คจุนยองครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับของทีมเยือน Ratchaburi ครับได้แล้วครับ
โอ้ยืนโล่งๆอยู่คนเดียวเลยครับแนวรับนี่ไม่มีใครประกบเลย
เดี๋ยวดูภาพช้าครับจักรพันธ์เปิดมาแล้วเน้นๆคนเดียวตรงนั้นครับหกหลา
โอ้มัน ไม่รู้จะเหน่งกว่านี้ไม่มีแล้วครับสะบัดให้มันตรงกรอบก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้หมดสิทธิ์เลยครับ นนท์ม่วงงาม จอบแบบนั้นก็ไม่รู้จะช่วยเซฟยังไง เอาครับขึ้นนำแล้วครับทีมเยือน Ratchaburi ครับ
เอาอ่องทูครับ มาแทนอนันต์ยอดสังวาน โอ้ตอนนี้ใช้ปีก ทีมชาติเมียนมาสองคนแล้วครับลำพูน
แต่ว่าเปิดลึกอ้าวแล้วมาอีกแล้วครับใบเหลือง โอ้นี่ ตัดภาพมาเรายังไม่เห็นนะครับว่าโดนอะไรเข้าไปครับแดเล
ซิโซโก้ต่อมาเพื่อนเล่นยากครับ บอลลอยโด่งอยู่ บอลมาถึงเดเลพลิกหลบสวยโดนเหนี่ยวไว้ได้ฟาวล์ครับแล้วต้องระวังเลยครับ ใบเหลืองจะออกที่ใครครับเพราะตอนนั้นมีสองคน แล้วถ้าเป็นคนนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสราวุธอินแป้นมีเหลืองติดตัวอยู่แล้วครับกลายเป็นใบแดงใบที่สองของลำพูนครับโอ้โห
มันก็ไม่มีอะไรเลยครับจังหวะพลิกไปนี่เพื่อนมาลองอยู่แล้ว
อืม
คือลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองโดนใบเหลืองไปแล้วครับสราวุธชัดเจนเลยครับ
ก็จังหวะนี้ไม่ได้ไปเถียงอะไรผู้ตัดสินเลยครับ เซตกันใหม่ครับออสมัน เปิดลูกนี้อาครับเกี่ยวได้ครับลูก้าบอเจสไหลมาแล้วตวัดลูกนี้ได้ยิงโอ้โหเป็น super save เลยครับกำพล
ก็ต้องระวังจังหวะสวนกลับเอาดีๆครับดูครับตวัดมาแล้วยิงตามน้ำครับ โอ้อ่องทูเปิดเข้ามา จบที่คนนี้ครับ
บอลของลำพูนครับ อาโตดิโอยกมาลูกนี้ เย็นเส้นปังแล้วลื่นไปครับอาครับมองมองแล้ววิ่งหยอดมาแล้วมงไม่โดนแต่ว่าบอลมันติดไซด์โป้งออกไปครับ โอ้ตีเสมอไม่ได้ครับ Lamphun Warriors
จริงๆครับจังหวะนี้ไม่ล้ำนะครับยันเส้นไปห้อยอยู่แล้วบังลื่นโอ้โห แล้วแปรแบบ บรรจงเลยครับแต่ว่ามันติดไซโป้งนะครับดูครับ เนี่ยบอลมันติดไซโป้งก็โค้งแล้วก็ออกไปเลยครับโอ้โห
โอ้มงไม่โดนแล้วด้วยเลยครับปาร์คจุนยอง โอ้จริงๆนี่เวลายังพอมีนะครับ
เอาแล้วโดนใบเหลืองนะครับกำพลถ่วงเวลาครับ โอ้ผู้ตัดสินวันนี้นี่ เหลืองแดงนี่ปลิวว่อนเลยนะครับ
ทุ่มเข้าในมาครับชลวิทย์ต้องบอมแล้วครับเปิดมาอ้าวบงพลาดหลุดเดียวแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปครับไม่มีธงหรือเปล่าไม่มีธงด้วยครับโอ้โห ตีเสมอได้ครับ Lamphun Warriors จากอองทู
โอ้นี่ ถ้าไม่ล้ำนี่ยิงแบบนี้นี่คือเหน่งๆเลยนะครับผิดพลาดครับมงพลาด โอ้แล้วดูน่าจะเป็นปาร์คจุนยองหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้มงไม่โดนครับ จังหวะนี้ไม่ล้ำนะครับวิ่งสอดมา
อือหือ แล้ว
ปาร์คขึ้นพลาดครับโอ้โหแล้วเหน่งๆเลยครับ
มงพลาดเลยปาจุนยองโดนเบียดไว้แล้วยิงคมจริงๆครับ ปั่นลูกนี้แบบสามเหลี่ยมเลยครับอองทู
โอ้ลูกชอบอยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยเล่นกับเมืองทองเลยครับ ดูครับ
โอ้เรียกว่าป้องกันด้วยสายตาครับกำพล
โอ้โหเก้าตัวครับตามไล่ติดเสมอ
ก็ยังไม่ได้รีบครับค่อยๆเคาะกันก็ไม่เอาเลยครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันไปครับ Lamphun Warriors ครับวันนี้ก็ถือว่า สู้จริงๆครับตามตีเสมอทดเวลาครับ Ratchaburi เอฟซีหนึ่งต่อหนึ่งครับ